ย้อนอดีตอำแดงเหมือน เมื่อหญิงสาวลุกขึ้นสู้ ไม่ยอมถูกคลุมถุงชน เป็นอีกหนึ่งคดีดังในอดีตค่ะ ที่ทำให้ผู้หญิงเราสามารถเชิดหน้าชูตาได้ในสังคม ถือว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ลุกขึ้นสู้เพื่อทวงสิทธิสตรีของตน และสิทธินั้นก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และสำหรับคำว่าอำแดงค่ะ หลายคนคงจะสงสัย คำว่าอำแดงนั้นเป็นคำนำหน้าชื่อหญิงสามัญในสมัยโบราณค่ะ และได้เลิกใช้เมื่อสิ้นสมัยรัชกาลที่ห้า มาฟังเรื่องราวคดีของอำแดงเหมือนกันค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด อำแดงเหมือนเป็นบุตรของนายเกตกับอำแดงนุ่ม ในตอนนั้นเธอมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนบ้านของเธอนั้นอยู่ที่บ้านม่วง แขวงเมืองนนทบุรี เธอได้รักใคร่กับนายฤทธิ์ โดยที่พ่อแม่ของเธอนั้นไม่รู้ ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีนายภูอีกคนหนึ่งค่ะ ก็มาหลงรักอำแดงเหมือน ดังนั้นนายภูจึงส่งเฒ่าแก่มาสู่ขออำแดงเหมือนจากพ่อแม่ ทางพ่อแม่ก็เห็นว่านายภูนั้นมีฐานะดี และตัวเองก็ติดหนี้ของพ่อแม่ของนายภูอยู่แล้ว จึงได้ยินยอมยกอำแดงเหมือนให้เป็นภรรยาของนายภู โดยที่อำแดงเหมือนไม่รู้เรื่องเลย แต่เมื่ออำแดงเหมือนรู้เรื่องเข้า ว่าพ่อแม่ของตนยกตนให้เป็นภรรยาของนายภูแล้ว ยังไงอำแดงเหมือนก็ไม่ยอม ทำให้พ่อกับแม่นั้นโกรธ ทั้งด่าทั้งทุบตีอำแดงเหมือนก็ไม่ยอมท่าเดียว ต่อมาพ่อกับแม่ของอำแดงเหมือน ได้ให้นายภูมาฉุดเอาลูกสาว ให้ไปอยู่ที่บ้านของนายภู นายภูก็ให้อำแดงเหมือนเข้าไปอยู่ในห้องเรือน ส่วนอำแดงเหมือนนั้น ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ยอมเข้าไป ยังคงนั่งอยู่ที่ชานเรือนอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งรุ่งเช้า ซึ่งการที่อำแดงเหมือนทำแบบนี้ ทำให้ชาวบ้านรู้เห็นเป็นจำนวนมาก แล้วหลังจากนั้นอำแดงเหมือนก็กลับมายังบ้านของตัวเอง เมื่อพ่อกับแม่ของอำแดงเหมือนเห็นดังนั้น ก็ด่าว่าทุบตีอำแดงเหมือนอีก และครั้งนี้ทั้งสองคนก็ไม่ละความพยายามค่ะ พ่อแม่ของอำแดงเหมือนก็ให้นายภูมาฉุดตัวอำแดงเหมือนไปอีกครั้ง แต่ทว่าในครั้งนี้อำแดงเหมือนไม่ยอมขึ้นเรือนของนายภูเลย หากแต่ยังกลับมาที่บ้านของพ่อแม่ของตนอีกครั้ง และไม่ว่าอำแดงเหมือนจะกลับมาอีกสักกี่ครั้ง เธอก็ยังต้องโดนพ่อแม่ด่าและทุบตีเหมือนเดิม แต่หากครั้งนี้รุนแรงยิ่งกว่าเดิมค่ะ เพราะพ่อแม่ของเธอนั้นขู่ว่าจะเอาปืนมายิงเธอให้ตายหากไม่ยอมเป็นเมียของนายภู และในครั้งนี้อำแดงเหมือนกลัวมาก เธอจึงหนีไปหานายฤทธิ์ได้สองสามวัน เมื่อพ่อแม่ของอำแดงเหมือนรู้เข้า ก็ให้คนมาบอกนายฤทธิ์ว่าให้เอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาตน นายฤทธิ์เมื่อรู้เรื่องก็ให้เฒ่าแก่สองคนเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมา ทางด้านพ่อแม่ของอำแดงเหมือน จึงได้พาเฒ่าแก่พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนไปที่บ้านกำนัน ซึ่งในตอนนั้นนายภูได้ไปคอยอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว นายภูจึงได้ขออายัดตัวเฒ่าแก่ไว้แก่กำนัน ในเวลาต่อมาก็มีหมายจากปลัดเมืองนนทบุรี ให้ไปจับกุมอำแดงเหมือน นายฤทธิ์ และบิดามารดาของนายฤทธิ์ มาที่ศาลากลางเมืองนนทบุรี เพื่อสู้ความกับนายภูที่ฟ้องร้องให้เปรียบเทียบตัดสิน ว่าอำแดงเหมือนเป็นภรรยาของตน อำแดงเหมือนจึงให้การต่อหลวงสยามนนทเขตขยัน ปลัดเมืองนนทบุรี และกรมการเมืองนนทบุรีว่า ตนไม่ได้รักใคร่และยอมเป็นภรรยาของนายภูเลย เมื่อพระนนทบุรีเจ้าเมืองนนทบุรี จึงได้เปรียบเทียบตัดสินว่า ถ้าหากนายภูสาบานได้ว่าอำแดงเหมือน ได้ยอมเป็นภรรยาของนายภู ก็ให้นายฤทธิ์แพ้ความนายภู ซึ่งนายภูเองก็ไม่ยอมสาบาน แต่พอจะให้อำแดงเหมือนสาบาน ว่าไม่ได้ยอมเป็นภรรยาของนายภู ก็ให้นายภูนั้นยอมเลิกเป็นความแก่กัน แต่นายภูเองก็ไม่ยอมให้อำแดงเหมือนสาบาน จึงไม่อาจตัดสินคดีนี้ได้ในตอนแรก เรื่องไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ ในภายหลังนายภูก็กลับมาฟ้องร้องกล่าวโทษนายฤทธิ์อีก รวมถึงบิดามารดาของนายฤทธิ์และเฒ่าแก่ฝ่ายของนายฤทธิ์อีกสองคน ซึ่งการฟ้องร้องก็ฟ้องร้องกับกรมการเมืองนนทบุรีอีก โดยอ้างว่าคนเหล่านี้ได้ลักพาอำแดงเหมือนภรรยาของตน และขอให้ส่งอำแดงเหมือนคืนแก่ตน ดังนั้นพระนนทบุรีเจ้าเมืองนนทบุรี และกรมการเมืองนนทบุรีจึงไปจับตัวของนายฤทธิ์ บิดามารดาของนายฤทธิ์ และเฒ่าแก่ฝ่ายนายฤทธิ์อีกสองคนมาไว้ แล้วก็บังคับให้นายฤทธิ์ส่งตัวอำแดงเหมือนให้แก่ตลาการ ส่วนนายฤทธิ์ บิดามารดาของนายฤทธิ์ และเฒ่าแก่ฝ่ายนายฤทธิ์อีกสองคน ก็ต่างเข้าสู้ความกับนายภู ทางด้านอำแดงเหมือนก็ได้ให้การต่อตลาการว่า ตนหาได้เป็นภรรยาของนายภูไม่ ตลาการให้นายเปี่ยมพระธรรมลงค์คุมตัวอำแดงเหมือน ให้ไปกักขังไว้ในตาราง และในระหว่างนั้นมารดาของอำแดงเหมือน ก็มาขู่เข็นให้อำแดงเหมือนยอมเป็นภรรยาของนายภู แต่ทว่าอำแดงเหมือนก็ไม่ยอมอยู่ดีค่ะ เธอจึงได้บอกให้ตลาการชำระความต่อไป แต่ตุลาการกลับไม่ชำระความ และนายเปี่ยมพระธรรมรงค์ก็คุมตัวอำแดงเหมือนไว้ โดยแกล้งใจให้ทำงานสารพัดอย่าง จนทำให้อำแดงเหมือนนั้นเหลือทน เพราะได้รับความทุกข์อย่างหนัก ในที่สุดเธอจึงได้หนีมาทำฎีกาทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าตนนั้นไม่ได้ยอมเป็นภรรยาของนายภู ตนสมัครใจเป็นภรรยาของนายฤทธิ์ต่อไป ขอพระบารมีปกเกล้าเป็นที่พึ่งของตน เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รับเรื่อง ก็ทรงมีพระราชวินิจฉัยฎีการ้องทุกข์รายนี้ โดยมีพระราชหัตถเลขาสลักหลังฎีกาว่า ถ้าเรื่องที่กล่าวในฎีกานี้ไม่ผิดไปจากความเป็นจริงนัก ก็ให้จมื่นราชามาตย์กับนายรอดมอนมหาดเล็กขึ้นไปจัดการตัดสินให้อำแดงเหมือน ขึ้นไปจัดการตัดสินให้อำแดงเหมือนเป็นภรรยาของนายฤทธิ์ตามความสมัครใจ เพราะอำแดงเหมือนอายุมากถึง ยี่สิบ ปีเศษแล้ว ควรจะหาสามีตามใจชอบได้ แต่ให้นายฤทธิ์เสียเงินค่าละเมิดให้แก่บิดามารดาของอำแดงเหมือนหนึ่งช่าง และให้แก่นายภูสิบตำลึง ส่วนค่าฤชาธรรมเนียมนั้น ให้นายฤทธิ์เสียแทนบิดามารดาของอำแดงเหมือนและนายภูด้วย แล้วให้คดีความเป็นอันเลิกแล้วแก่กันทั้งหมด นอกจากนี้ก็ยังมีพระราชหัตถเลขาสลักหลังฎีกาต่อไป ซึ่งมีผลเป็นการแก้ไข หรือกลับหลักกฎหมายที่มีอยู่เดิมว่า ถ้าความเป็นจริงแตกต่างไปจากเรื่องที่กล่าวในฎีกานี้ ก็ให้ตัดสินตามหลักเกณฑ์ที่พระราชทานไว้สองประการดังนี้ ประการแรก คงจะเป็นเพราะบิดามารดาของอำแดงเหมือน ยอมยกอำแดงเหมือนให้แก่นายภูโดยมีค่าตอบแทน จึงต้องยอมให้นายภูมาฉุดอำแดงเหมือนไป คือเป็นกรณีที่ไม่ใช่เป็นการยกบุตรหญิงให้เป็นภรรยาของชายตามปกติธรรมดา แต่เป็นการขายบุตรหญิงให้แก่ชาย ซึ่งบิดามารดามีอำนาจกระทำได้ ตามกฎหมายลักษณะกู้หนี้ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ว่า ถ้าผัวแลบิดามารดาแลนายเงิน ทำสารกรมธรรม์เอาชื่อลูกเมียทาสไทย ใส่ในสารกรมธรรม์กู้นั้นด้วย ท่านว่าเป็นสิทธิ์ แม้นแลเจ้าศีลบอกก็ดี มีได้บอกก็ดี แก่ผู้ซึ่งมีชื่อในสารกรมธรรม์นั้น ท่านให้เสียโดยกระบินคนซึ่งถือนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ให้ตัดสินว่าบิดามารดาไม่ได้เป็นเจ้าของบุตรชายบุตรหญิง เหมือนกับคนที่เป็นเจ้าของโคกระบือ ช้าง ม้า จะตั้งราคาขายตามใจชอบได้ หรือเหมือนกับนายเงินที่เป็นเจ้าของทาสที่มีค่าตัว เกิดยากจนจะขายทาสนั้นตามค่าตัวเดิมได้ เมื่อบิดามารดาเกิดยากจนจะขายบุตร ก็ต่อเมื่อบุตรยอมให้ขายจึงขายได้ ถ้าไม่ยอมให้ขายก็ขายไม่ได้ หรือยอมให้ขาย ถ้าบุตรยอมรับหนี้ค่าตัวเพียงเท่าไหร่ ก็ขายได้เพียงเท่านั้น กฎหมายเก่าว่าไว้อย่างไร ผิดไปจากนี้มิให้นำมาใช้ ดังนั้นถ้าบิดามารดาของอำแดงเหมือน เอาชื่ออำแดงเหมือนไปขายให้แก่นายภูเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ให้บิดามารดาของอำแดงเหมือนใช้เงินนั้นให้แก่นายภูเอง อย่าให้นายฤทธิ์และอำแดงเหมือนต้องใช้ เพราะเห็นได้ชัดว่าอำแดงเหมือนไม่ยอมให้บิดามารดาเอาชื่อตนไปขาย การที่อำแดงเหมือนหนีบิดามารดาตามนายฤทธิ์ไปนั้น ถ้าอำแดงเหมือนเอาเงินทองสิ่งของของบิดามารดาติดตัวไปด้วย โดยที่บิดามารดาไม่ยอมให้เอาไป ก็ให้อำแดงเหมือนรีบคืนให้แก่บิดามารดา ก็ให้อำแดงเหมือนรีบคืนให้แก่บิดามารดา เว้นแต่ผ้านุ่งห่มและเงิน หรือสิ่งของราคาสักสามตำลึง ให้บิดามารดาลดให้อำแดงเหมือน เพื่อจะได้เป็นเสบียงเลี้ยงตัวอยู่ราว หนึ่งถึงสอง เดือน จนกว่าจะมีที่ทำมาหากินกับนายฤทธิ์ ส่วนความวิวาทอายัดและฟ้องเท่าแก่ฝ่ายนายฤทธิ์นั้นให้เลิกเสียทั้งหมด ประการที่สอง ตามลัทธิธรรมเนียมของผู้ชายในบ้านเมืองทุกวันนี้ พอใจว่าหญิงคนใด หากชายใดได้พาเข้าไปในที่ลับจับต้องถึงตัวแล้ว ถือว่าชายนั้นเป็นผัว คู่ความก็ฟ้องร้องกันมาอย่างนั้น ผู้ตัดสินก็ว่าอย่างนั้น แล้วตัดสินให้ผัวเป็นเจ้าของ และให้เมียเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งลัทธิธรรมเนียมนี้สันนิษฐานว่า น่าจะมาจากสุภาษิตกฎหมายที่ปรากฏในกฎหมายลักษณะผัวเมียข้อที่ แปดสิบสอง ว่า เป็นสตรีภาพ อย่าให้มีชายสัมผัสถูกต้องตัวถึงสอง เพราะลัทธิธรรมเนียมอย่างนั้น จึงได้มีการตัดสินในสมัยหนึ่ง ให้เลิกกฎหมายเก่าที่ว่า หญิงหย่าชายหย่าได้นั้นให้ยกเสีย ความจริงที่ว่าอย่างนั้นไม่ยุติธรรม การให้หญิงหย่าชายหย่าได้ตามกฎหมายเก่านั้น ชอบด้วยยุติธรรมให้เอาเป็นเกณฑ์ ความเรื่องนี้ที่กรมการเมืองนนทบุรีเปรียบเทียบตัดสินว่าเป็นเมียหรือมิได้เป็นเมีย โดยการให้ชายหรือหญิงสาบานนั้นให้ยกเสีย แล้วให้ถือเอาความสมัครใจของหญิงเป็นเกณฑ์ ว่าจะยอมเป็นเมียผู้ชายหรือไม่ และหากหญิงใดมีชายมาขอ บิดามารดายกหญิงนั้นให้ชาย และหญิงนั้นยินยอมไปอยู่กับชาย โดยมีผู้รู้เห็นเป็นจำนวนมากกว่าสองคน ให้ถือเป็นผัวเมียกัน หญิงและชายได้ร่วมสุขร่วมทุกข์ มีทุนรอนเดียวกันอยู่เป็นเวลานานหลายวัน หลายเดือน เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่คนรอบบ้านรอบเมือง ไม่มีใครโต้แย้ง จึงควรตัดสินว่าหญิงและชายนั้นเป็นผัวเมียกัน แต่ในความเรื่องนี้หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ จึงต้องให้เป็นไปตามความสมัครใจของหญิง ดังนั้นคดีอำแดงเหมือนในสมัยรัชกาลที่สี่ จึงได้ปรากฏในประกาศพระราชบัญญัติลักกพาว่า มีพระบรมราชโองการมาระบรรพทูลสุรสิงหนาถ ให้ประกาศแก่ลูกขุนตลาการโรงสารแสราษฎร ในกรุงและหัวเมืองให้ทราบทั่วกันว่า เมื่อวันอาทิตย์เดือนอ้ายแรมเจ็ดค่ำปีฉลูสัปปตศกสิบห้า เสด็จออกณพระที่นั่งสุทธยสวริ ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งทำเรื่องราวมาทูลเกล้าถวายความในฎีกาดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าอำแดงเหมือนเป็นบุตรของนายเกตกับอำแดงนุ่ม อายุของข้าพระพุทธเจ้าได้ยี่สิบเอ็ดปี ตั้งบ้านเรือนอยู่บางม่วงแขวงเมืองนนทบุรี มีความทุกข์ร้อนขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสถวายเรื่องราวให้ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท เดิมข้าพระพุทธเจ้ากับนายฤทธิ์รักใคร่เป็นชู้กัน บิดามารดาข้าพระพุทธเจ้าหารู้ไม่ ครั้นอยู่มาเดือนสี่ปีชวดณศกสิบสี่ นายภูให้เท่าแก่มาขอข้าพระพุทธเจ้ากับบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้า บิดามารดาก็ยอมจะให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นภรรยาของนายภู เมื่อข้าพระพุทธเจ้ารู้ความ ว่าบิดามารดาจะยกข้าพระพุทธเจ้าให้เป็นภรรยาของนายภู ข้าพระพุทธเจ้าไม่ยอมบิดามารดาก็โกรธด่าว่าทุบตีข้าพระพุทธเจ้า ครั้นณเดือนสี่แรมสิบเอ็ดค่ำปีชวดณศกสิบสี่เวลาพลบค่ำ บิดามารดาข้าพระพุทธเจ้าก็ให้นายภูมาฉุดตัวข้าพระพุทธเจ้าไปที่บ้านเรือนนายภู และให้ข้าพระพุทธเจ้าเข้าไปในห้องเรือน ข้าพระพุทธเจ้าไม่ยอมเข้าไป จึงได้นั่งอยู่ที่ชานเรือนนายภูจนรุ่งเช้าชายหญิงชาวบ้านได้รู้เห็นเป็นอันมาก แล้วข้าพระพุทธเจ้าก็กลับมาบ้านเรือนบิดามารดา บิดามารดาก็ด่าว่าทุบตีข้าพระพุทธเจ้าอีก จะให้ข้าพระพุทธเจ้ายอมเป็นภรรยาของนายภูให้จงได้ แล้วบิดามารดาข้าพระพุทธเจ้าก็ให้นายภูฉุดตัวข้าพเจ้าไปที่บ้านเรือนนายภูอีกครั้ง ข้าพระพุทธเจ้าก็หาได้ขึ้นไปบนเรือนนายภูไม่ แล้วข้าพระพุทธเจ้าก็กลับมาบ้านเรือนบิดามารดาข้าพระพุทธเจ้าอีกครั้ง คราวนี้บิดามารดาโกรธด่าว่าทุบตีข้าพระพุทธเจ้าอีก แล้วว่าถ้าข้าพระพุทธเจ้าไม่ยอมเป็นภรรยาของนายภูจะเอาปืนยิงข้าพระพุทธเจ้าให้ตาย ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกกลัวก็หนีไปหานายฤทธิ์ชู้เดิมของข้าพระพุทธเจ้าได้สองสามวัน บิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าสั่งผู้มีชื่อให้บอกนายฤทธิ์ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนมาสมา นายฤทธิ์ก็ให้เท่าแก่เอาดอกไม้ธูปเทียนมาสมาบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้า บิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้า จึงพาเท่าแก่เอาดอกไม้ธูปเทียนไปที่บ้านกำนัน แต่ในเวลานั้นนายภูไปคอยอยู่ที่บ้านกำนันแล้วนายภูจึงอายัดตัวเท่าแก่ไว้แก่กำนัน ครั้นณเดือนเจ็ดปีฉลูสัปปตศกสิบห้า มีหมายหลวงสยามนนทเขตขยันปลัดไปเกาะข้าพระพุทธเจ้ากับนายฤทธิ์กับบิดามารดาของนายฤทธิ์ก็มาที่ศาลากลางเมืองนนทบุรี หลวงปลัดแลกรมการถามข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าก็ให้การว่าข้าพระพุทธเจ้าหาได้รักใคร่ยอมเป็นภรรยาของนายภูไม่ พระนนทบุรีแลกรมการเปรียบเทียบก็ตัดสินว่า ถ้านายภูสาบานตัวได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ยอมเป็นภรรยาของนายภู ก็ให้นายฤทธิ์นั้นแพ้ความนายภูแต่นายภูก็ไม่ยอมสาบาน แล้วกรมการเปรียบเทียบก็ว่าถ้าข้าพระพุทธเจ้าสาบานตัวได้ว่าไม่ได้ยอมเป็นภรรยาของนายภู ก็ให้นายภูยอมแล้วความแก่กันแต่นายภูก็หายอมให้ข้าพระพุทธเจ้าสาบานไม่ ครั้นเดือนแปดขึ้นสองค่ำปีฉลูสัปปตศกสิบห้า นายภูได้กลับมาฟ้องกล่าวโทษนายฤทธิ์กับบิดามารดาของนายฤทธิ์และผู้ที่มีชื่อเท่าแก่สองคน ความมีแจ้งอยู่ในฟ้องนายภูนั้นแล้วพระนนทบุรีและกรมการเกาะ ได้ตัวนายฤทธิ์กับบิดามารดานายฤทธิ์กับผู้ที่มีชื่อเท่าแก่สองคนมาแล้ว จึงบังคับให้นายฤทธิ์ส่งตัวข้าพระพุทธเจ้า นายฤทธิ์ก็ส่งตัวข้าพระพุทธเจ้าให้ตลาการ นายฤทธิ์กับบิดามารดานายฤทธิ์และผู้มีชื่อเท่าแก่สองคนก็เป็นคู่สู้ความกับนายภู แต่ตัวข้าพระพุทธเจ้าได้ให้การไว้ต่อตลาการเป็นความสัตย์ความจริงว่าข้าพระพุทธเจ้าหาได้เป็นภรรยาของนายภูไม่ แจ้งอยู่ในคำให้การนั้นแล้ว นายเปี่ยมพระธรรมรงค์คุมตัวข้าพระพุทธเจ้าไปกักขังไว้ไปกักขังไว้ที่ตาราง แล้วมารดาของข้าพระพุทธเจ้าก็มาด่าขู่เข็นจะให้ข้าพระพุทธเจ้ายอมเป็นภรรยาของนายภูให้จงได้ ข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอม ข้าพระพุทธเจ้าเตือนให้ตลาการชำระความต่อไปก็ไม่ชำระความให้ นายเปี่ยมพระธรรมรงค์ก็คุมตัวข้าพระพุทธเจ้าไปกักขังแล้วแกล้งให้ใช้งานต่างๆจนข้าพเจ้าเหลือทนและได้ความทุกข์ร้อน ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้หนีมาทำดีกาทูลเกล้าถวาย พระราชอาญาเป็นล้นเกล้าข้าพระพุทธเจ้าไม่ยอมเป็นภรรยาของนายภู ข้าพระพุทธเจ้าสมัครเป็นภรรยาของนายฤทธิ์ชู้เดิมของข้าพระพุทธเจ้าต่อไป ขอพระบารมีปกเกล้าเป็นที่พึ่ง ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าขอเดชะ